ผลิตภัณฑ์กระเป๋าจากซองกาแฟ เกิดจากการผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น จนกลายมาเป็นผลงานสร้างสรรค์ในรูปแบบใหม่ ที่นำซองกาแฟมาสานให้ออกมาเป็นกระเป๋าใช้สอย ดีไซน์สวยงาม ลวดลายจากซองกาแฟ ยังทำให้กระเป๋ามีความสวยงามแปลกตา สานด้วยมือ มีความประณีต ใช้งานได้จริง ทั้งยังเป็นการช่วยลดโลกร้อนอีกด้วย